คอตกช่วงนี้ไก่ก็เป็นหวัดสังเกตเบิ่งเนาะ ไก่เป็นหวัดแก้ไปได้เนาะสังเกต มื้อนี้มี เทคนิคพิเศษเนาะ ที่มาแนะนำ เอฟ ซี ของเปรมออร์แกนิก อืมมาเบิ่งกันเนาะ ว่าเฮ็ดไปได สวัสดี เอฟ ซี เนาะ พบกับข้าพเจ้าเปรมออร์แกนิก เช่นเก่าเช่นเคยเนาะแต่ว่ามื้อนี้จะมาเล่าเรื่อง หลังจากฝนตกเนาะ ช่วงนี้ทุกท่านก็จะมี บัญหาเกี่ยวกับ เรื่องฝนอยู่แล้วเนาะ ถ้าฝนตกปุ๊บไก่เนาะ ไก่นี่ จะเป็นหวัดเนาะ สังเกตเบิ่งเนาะนี่ เนาะ ให้เบิ่งเนาะ เป็นหวัดเนาะนี่สังเกตเบิ่งนี่นะน้ำมูกเนาะ นี่ มันจะเป็นหวัดเนาะไก่ จะมีน้ำมูกยังไงนี่ เนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งเนาะที่ ที่เกิดขึ้นกับไก่เนาะ อ่า หลายคนก็ว่าเอ้าเขาสิแก้จังไดเนาะ คันผู้ใดเคยเบิ่งอ่า คลิป เนาะ ต้นๆของข่อยเนาะที่เฮ็ดเกี่ยวกับอ่าเปรมออร์แกนิกก็คือการรักษา สาไก่เนาะ แต่ตอนนั้นก็คือเป็นรักษารวมๆเนาะ อ่าแต่ตัวนี้ก็จะว่าโดยเฉพาะเลยเนาะ เฉพาะเจาะจงวิธีการปั้วเนาะ ว่า เขาจะเฮ็ดอะไรให้ไก่มันหายอาการดีขึ้นเนาะไอ้หนูชื่อว่าเริ่มคอตกเนาะแล้วก็อาการบ่งบอกอยู่แล้วว่ามัน กำลังติดเชื้อ แต่ยังไม่ได้แห้งเนาะ อาจจะมีน้ำมูกนิดนึงเนาะ นี่สังเกตเบิ่งเนาะ เห็นเลยเนาะแปลกๆนี่ นี่ เป็นเยิ้มๆเนาะยังไงนี่ เนาะ เขาชี้วิธีไหนปัวมันเนาะนี่คือ เดี๋ยวสีบอกวิธีเนาะ นี่ วิธีปัวมันเนาะ นี่ ทิฟฟี่ เฮ็ดแบบไหนเดี๋ยวสิบอก ตัวนี้เขาบอกได้ผลเนาะได้ผลได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ คนกินได้ไก่กินได้เนาะ อ่า เฮ็ดแบบไหนคือ แกะออก ตัวนี้มันละลายน้ำได้เนาะ ละลายน้ำได้เด้อตัวนี้เด้อ นะ และสิบอกวิธีว่าให้แบบไหนเดี๋ยวสิบอก ที่ตามชมอ่ะวิธีง่ายๆคือเนาะนี่คือยาทิฟฟี่เนาะ ทิฟฟี่เนาะเอาเกียมไปแล้วในอุปกรณ์เนาะ ทิ่มใส่ซิมใส่นี่เลยเนาะมันจะละลายน้ำตัวนี้เป็นประเภทละลายน้ำง่ายที่สุดเนาะ เพราะว่า ช่วงฝนตกนี่ไก่ของข้าพเจ้ากับมีอาการหลายตัวอยู่แต่ปัวแล้วหมู่บ้านนี่ไก่รู้สึกไก่ มันดีขึ้นเนาะก็เลยอยากบอกต่ออีกทีหนึ่งเขามาเบิ่งกันว่าเห็นอะไร
สังเกตเบิ่งเนาะเขาถิ่มลงน้ำเนาะเยาเผาเนาะ ให้มันละลายก่อนเนาะเดี๋ยวสิให้ไก่กินนะ เพราะว่าตัวนี้แช่นิดนึงมันก็จะมันจะหมุนไปเองเนาะ มันจะเป็นหมุนเองเนี่ยไก่มันก็จะกินอยู่แล้วเนี่ย เนาะ ไก่ก็จะดื้อเนี่ยตัวนี้เนาะอันนี้เป็นไก่แม่ที่เนาะนี่เป็นหวัดเนาะ เป็นหวัดได้มาหลายมื้อแล้วเนี่ยตั้งแต่ฝนตกพุ่นแล้วนี่ นี่เนาะมันเริ่ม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 แตกโตแล้วเนาะนี่ อ่าเดี๋ยวใส่เบิ่ง มันเริ่มเริ่มมันเริ่มแตกตัวแล้วเนาะมันนี่สังเกตเบิ่ง มันเริ่มมีสีแล้วเนาะอ่า เดี๋ยวจะเดี๋ยวเอาไก่มากินเนาะ สังเกตเบิ่งเนาะเขาถิ่มลงน้ำเนาะเจ๊เผาเนาะ ให้มันละลายก่อนเนาะเดี๋ยวสิให้ไก่กินนะ เพราะว่าตัวนี้แช่นิดนึงมันก็จะมันจะหมุนไปเองเนาะ มันจะเป็นหมุนเองเนี่ยไก่มันก็จะกินอยู่แล้วเนี่ย เนาะ ไก่ก็จะดื้อเนี่ยตัวนี้เนาะอันนี้เป็นไก่แม่ที่เนาะนี่เป็นหวัดเนาะ เป็นหวัดได้มาหลายมื้อแล้วเนี่ยตั้งแต่ฝนตกพุ่นแล้วนี่ นี่เนาะมันเริ่ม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 แตกโตแล้วเนาะนี่ อ่าเดี๋ยวใส่เบิ่ง มันเริ่มเริ่มมันเริ่มแตกตัวแล้วเนาะมันนี่สังเกตเบิ่ง มันเริ่มมีสีแล้วเนาะอ่า เดี๋ยวจะเดี๋ยวเอาไก่มากินเนาะ โอ้เห็นบอกไก่มันจะกินเนาะให้ไก่กินไม่ซี่นี่ ต้องคมต้องฟื้นให้มันกินเนาะ เนาะต้องกิน นี่เนาะมันก็จะมากิน นะ พอแบบสบายดีเนาะนั่นก็แม่นอ่าวิธีการ รักษาไก่ในช่วงที่ไก่เป็นหวัดเนาะ ช่วงนี้ก็ไก่ข้าพเจ้าก็แม่นถือว่าปล่อยออก หลายแล้วเนาะตัวนี้ก็แม่น ตัวที่ยังตกค้างอยู่เนาะ ก็จะมีไก่ตีแน่ช่วงนี้ อืมบางไก่บางตัวก็ พักผ่อนเนาะ หาลี่แถวเหลือๆเท่านี้แหละเนาะ อืม ถ้าผู้ใดสนใจเนาะหรือว่ามักวิธีการนี้แม่นสามารถเอาไปลองให้ใช้ได้เนาะเพราะว่าข้าพเจ้าเป็นออร์แกนิกรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่นหายอย่างแน่นอนเนาะขอบใจที่ท่านหับเบิ่งหับชมเด้อขอบใจหลายบ๊ายบาย